สวัสดีครับผม X Creator ครับในสัปดาห์นี้นะผมจะมาทำการแนะนำเกี่ยวกับการประกอบเจ้าเครื่องพ่นควันหรือว่าเครื่องฉีดยุงนั่นเอง นี่เจ้าตัวนี้ซึ่งเป็นตัวเดิมที่ผมเคยทำไว้แต่ว่ามันไม่ได้มีไว้ในคลิปวิดีโอของผม เดี๋ยววันนี้แหละเดี๋ยวผมจะมาทำการอัปเกรดมันแล้วก็ เปลี่ยนแปลงเจ้าตัวของเก่าเนี่ยให้มันแจ่มกว่าเดิม มาดูกันเลย ส่วนอุปกรณ์ที่ผมจะมาทำการอัปเกรดวันนี้ก็คือนี่ครับไฮไลท์ของเขาก็คืออยู่ที่ เจ้าตัวท่อตัวนี้ ซึ่งเราหาซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตหรือว่าร้านออนไลน์ ซึ่งเรา ไม่จำเป็นจะต้องมาพันเองตัวนี้มันจะ ไม่ได้มาตรฐานแล้วก็ไม่สวยด้วย เราสั่งซื้อก็สามารถที่จะสั่งซื้อให้แบบครบชุดได้เลยฮะ ก็จะมีเจ้าตัวท่อยางเจ้าตัวท่อตัวนี้สำคัญที่ตัวนี้เลย แล้วก็ตัวหัวพ่นแก๊ส ตัวนี้ครับ อุปกรณ์ก็จะมีด้วยกันแค่นี้ฮะ แล้วก็มีถังตัวนี้ ถังนี้แล้วก็หาซื้อจากตามร้านที่ขายพวกเกษตรกรเนี่ยมันมีขายแล้วประมาณ60กว่าบาท เดี๋ยวจากนี้เราก็มาทำการประกอบให้มันเหมือนเจ้าตัวนี้มาดูกันเลย เดี๋ยวเริ่มจากการ สวมหัวเจ้าตัวนี้ก่อน ลักษณะการประกอบก็จะอยู่ประมาณนี้ฮะ จะใส่ลำบากสักนิดนึงต้องทำการ ถ่างมันหน่อย โอเค ได้ประมาณนี้ครับ จากนี้เราก็ทำการเจาะ แล้วก็เอาเจ้าตัว cable tie เนี่ยรัดเจ้าตัวท่อให้มันอยู่ติดกับถังครับ ก็จะได้ประมาณนี้ ทีนี้เราก็ทำการล็อกให้ครบ ทั้ง4ด้าน มันก็จะอยู่ละ ของน้ำยาฉีดยุงครับผม ว่าเราต้องใช้อัตราส่วนเท่าไหร่ฮะ สุดยอดแล้วผมเราแค่หาซื้อชิ้นส่วนมาทำการประกอบก็จะสามารถที่จะนำเจ้าเครื่องฉีดยุงตัวนี้มาใช้งานได้แล้ว คลิปนี้ก็มีไว้เท่านี้ก่อนขอบคุณมากนะครับที่รับชมกันจนจบ